ก็สวัสดีนะครับอยู่กับผมนะครับแคะแซงแงแล้วก็อยู่กับหน้างานนะครับ ช่างออสนะครับ ก็บ้านหลังนี้นะครับรีโนเวทนะครับผมก็ตอนนี้นะครับฉาบฝ้าแล้วนะครับ นี่นะครับผมงานฉาบฝ้านะครับ อันนี้นะครับเดินเกียง2แล้วนะครับ เดินเกียงใหญ่นะครับ รอบ2แล้ว นะครับ ก็จะใหญ่ประมาณนี้นะครับ นี่ครับวิธีการฉาบนะครับ ก็ฉาบเนียนเลยนะครับ ก็จะขัดไม่ลำบากนะครับ แบบนี้นะครับ ก็นี่นะครับ ส่วนด้านนอกนะครับ ยังไม่ได้เดินเกียงใหญ่นะครับ ยังไม่ได้เดินเกียง2นะครับ อันนี้แค่ติดผ้านะครับ ติดผ้านะครับ รอแห้งนะครับ แล้วก็จะเดินเกียงใหญ่นะครับ นี่นะครับ ตอนนี้ช่างนะครับกำลังเดินเกียงใหญ่นะครับ นี่ครับช่างต้อมนะครับผมลูกช่างออสนะครับ ก็อันนี้ เดินเอียงเดินเองเลยนะครับ นี่นะครับ ถ้าฉาบเรียบนะครับ ก็จะไม่ขัดเยอะนะครับ ก็จะขัดง่ายๆนะครับ ไม่งานเยอะด้วยนะครับ นี่นะครับ ก็จะเห็นว่ามอบนะครับ ก็ ฉาบมาทีเดียวเลยมอบก็อุดมาทีเดียวเลยนะครับ หัวตะปูนะครับ โรงงานนะครับ ฉาบมาทีเดียวแบบนี้นะครับ จบงานเลยนะครับ นี่ครับแบบนี้นะครับ แต้มมาด้วยนะครับ ก็งานแบบนี้นะครับ เสร็จทีเดียวนะครับทำแล้วจบเลยง่ายๆนะครับ นี่นะครับผมก็ตรงนี้นะครับ ก็ช่างฝ้าน่าจะเว้นเอาไว้ก่อน เพราะว่า แผงนะครับ มันขึ้นด่วนเลยนะครับเพิ่งขึ้นแน่นอนนะครับ ก็เขาก็จะฉาบก่อนนะครับ ตรงนี้ก็เดี๋ยวช่างฝ้าเก็บงานแป๊บเดียวนะครับ ก็นี่นะครับ ตรงนี้นะครับก็ฉาบแล้วนะครับ ฉาบเลยนะครับ ห้องน้ำพร้อมนี่ช่างออสนะครับ ดูแลควบคุมงานเองเลยนะครับ ก็มาทุกวันนะครับ มาไม่ทำอะไรก็เดินไปเดินมานะครับ ใช่ไหมช่าง
ใช่
ดูงานว่างั้น
กลัวจะชูนหนี
นะครับ ก็ดูงานไปด้วยนะครับ ก็สำหรับงานแบบนี้นะครับ ช่างออสบอกว่าเป็นงานรีโนเวทบ้านนะครับ ก็ต้อง ดูแลให้ใกล้ชิดหน่อยนะครับ ก็ใครสนใจนะครับ ก็ยังไงก็ให้ช่างออสฝากเบอร์โทรหน่อย
0878409786 ครับ
นี่นะครับผมก็ใครสนใจนะครับทำงาน รับเหมาก่อสร้างแบบนี้นะครับ ก็ติดต่อช่างออสมาก็แล้วกันนะครับ เพราะว่าตอนนี้ก็ทำอยู่แถวกำแพงเพชรนะครับ ถ้ากำแพงเพชรเราจะไปให้ไวเลยใช่ไหมช่างออส
ใช่ครับ
ไปให้ไวเลยนะครับแต่กรุงเทพไม่ไปเนาะ
ไม่ไป
ยังไม่ไปมันน่ากลัว
ไป
ใช่นะครับ ผมก็เป็นลักษณะแบบนี้นะครับ ดูงานนะครับ ก็คุมงานไปด้วยเลยนะครับสำหรับช่างออสนะครับ อันนี้แคะแซะแงะก็เอา แบบเอางานมาให้ดูก็แล้วกันนะครับ ว่าวิธีการทำนะครับเขาทำแบบไหนทำยังไงนะครับ ก็ดูฝ้า นะครับ ดูไม้มอบนะครับ ก็อุดมาด้วยเลยนะครับ หัวตะปูไม่มีเลยนะครับ แบบนี้นะครับ ก็วันนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะครับ แคะแซะแงะนะครับ ก็เอางานดีๆมาฝากกับ FC หรือท่านผู้ชมนะครับ ที่ไม่รู้ก็แล้วกันนะครับ ก็ใครเห็นคลิปแบบนี้นะครับ มีประโยชน์ยังไงก็อย่าลืมช่วยกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ อย่าลืมกดกระดิ่งนะครับผมจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆ คลิปนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ